สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเมืองของสุบอนพี่น้องจ๋ามาค่ะมากินตำมาม่ากับแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋าใน ตำมาม่าค่ะ ทั้งตำทั้งยำด้วยค่ะ จวดจัดสนับปลาแดกนัวๆด้วยพี่น้องจ๋าแป๊บนึงนะคะเด้อแพรวาขอตั้งกล้องก่อนนะจ๊ะ ตำมาม่ากับแพรวาจ้ามามาค่ะ มากินแพรวาจ้ะกินหน่อยเห็นปากอีกคือเก่าค่ะ ช้อนส้อมก่อนนะคะ จวดจาดคนเดียวค่ะพี่น้องจ๋ามัน จวดจาดคนเดียวจ้ามาค่ะ ตำมาม่าใส่น้ำปลาร้านัวๆนัวๆด้วยค่ะน้ำปลาร้านัวๆด้วยค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋ามากินกับแพรวานะจ๊ะ ตำมาม่า ใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะ ทะเลรวมนะคะ ตำกินเองเสียบเองนักเลงพอค่ะแป๊บหนึ่งนะคะขอตั้งกล้องก่อนจ้ามาค่ะ สบายดีพี่น้องอีกรอบค่ะมาค่ะ ตำมาม่าน้ำแพรวาค่ะพี่น้องจ๋า ทั้งตำทั้งยำค่ะเพราะว่าใส่น้ำปลาร้าค่ะ มันนัวเลยค่ะ นี่ ได้ไหล แบบจีดจาดตายบ่เอาเรื่องค่ะ จวดจัดเลยค่ะหิวแห้งหลายบ่อย น้องฝากฮะ ฟ้าคำดำ อืมค่ะคุณน้องเอ้ย ให้ต้มปลาพ่อใหญ่เดี๋ยว ตำมาม่ากินดีกว่าป่ะ ตำกับแม่นยำกับแม่นค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าใส่น้ำปลาแดกใส่ทุกอย่างใส่หมูย่อค่ะ ใส่ เครื่องทะเลพร้อม เพื่อตาบอเรื่อง ตำมาม่า ตำแซ่บๆค่ะ ตำในโคกปกๆเลย อือหือ สุดยอดฮะ แซ่บ ยอดหมูยอมันหอด หลายอย่างค่ะน้องค่ะ แซ่บ กินไม่ไหวพี่น้องค่ะ หมูบด ตำมาม่าเผ็ดๆใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บมาก ฝนตกแห้งคักแห้งแน่พี่น้องเอ้ย เปียกเบิด หมูยอก็ ขอโทษขออภัยนะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ